ฉายกันไปเกินครึ่งเรื่องแล้วเห็นจะได้ครับกับเหล่าบรรดาอนิเมะหน้าใหม่ที่ฉายกันไปจนจะเป็นหน้าเก่าอยู่แล้ว แล้วไอ้ช่องสีชมพูชมพูเนี่ยก็ไม่ลงคลิปกับเขาสักทีจนคนดูเนี่ยหายหมดละมั้งแต่ผมครับก็มีคำแก้ตัวแบบเท่ๆอยู่นะครับกับคำว่าอย่างน้อยมาช้าก็ดีกว่าไม่มานะ เอาละหากทุกท่านพร้อมแล้วครับขอเชิญทุกท่านพบกับ 10 อันดับอนิเมะมาใหม่ประจำซีซั่นสปริงปี 2023 ที่คุณนั้นไม่ควรพลาด กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Anime Zone โซนมันของคนวัยโซนนั่นเองนะครับ โดยวันนี้ครับเรามากับ 10 อันดับอนิเมะน่าดูประจำซีซั่นสปริงนะครับ ส่วนจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นนะครับ ก็ไปชมกันเลย อันดับที่ 10 ครับจิโกคุราคุสุขาวดีอเวจี มากับผลงานน้องใหม่ครับจากค่ายแมปป้านะที่คราวนี้จะพาคุณดำดิ่งไปสู่เกาะสวรรค์อันลี้ลับที่เต็มไปด้วยสิ่งที่คุณไม่รู้จัก โดยเนื้อเรื่องเนี่ยจะโฟกัสไปที่กาบิมารุผู้ว่างเปล่านะครับ นินจาผู้แข็งแกร่งที่สุดนะครับจนเป็นที่หวาดกลัวของคนที่ได้ยินชื่อของเขา วันหนึ่งเนี่ยเขาคิดจะวางมือจากการเป็นนินจาแล้วไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่ก็โดนหักหลังครับจนถูกจับตัวไปเป็นนักโทษประหารทว่าเขาเนี่ยก็ได้รับข้อเสนอให้พ้นผิดครับจากเพชฌฆาตนักตัดเสียนอย่างยามาดะอาซามอนซางิริ โดยมีเงื่อนไขว่าเขานะครับต้องเดินทางไปยังดินแดนที่ร่ำลือกันว่าเป็นดินแดนสุขาวดี เพื่อค้นหายาอมตะหรือว่ายาอายุวัฒนะ มามอบให้แก่ท่านโชกุน นั่นเองแหละครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นนะของเรื่องราวทั้งหมดของอนิเมะเรื่องนี้ อันดับที่ 9 ได้แก่โคโนซุบาราชิเซไกนิบาคุเอโนะขอให้ตุ้มตามในโลกแฟนตาซี ผลิตโดย Studio Drive มากับเรื่องราว spin-off ของน้องเมกุมินครับที่เล่าถึงจุดเริ่มต้นของน้องนางว่าก่อนจะมาเป็นผู้ใช้ระเบิดกัมปนาตสันตโรเนี่ยน้องนางทำอะไรมาก่อน แล้วมีเหตุจูงใจอย่างไรครับจึงอยากจะใช้พลังเวทที่เหล่าจอมเวทเนี่ยต่างเรียกขานมันว่าเวทปาหี ซึ่งจุดเด่นของเรื่องนี้ครับก็คือการได้ Studio Drive นะครับมาสานต่อเรื่องราวที่ JC Staff เคยทำไว้ลายเส้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าถอดแบบมาแบบเป๊ะๆครับก็มีสวยขึ้นนิดหน่อย แล้วก็มีเผาต่างจากเดิมไปนิดหน่อยเหมือนกันนะครับความเอกลักษณ์ความเป็นโคโนสุบะก็ยังคงอยู่ครบถ้วน แล้วการผจญภัยของน้องนางจะเป็นเช่นไรต่อไป จะได้พบเจอกับพวกคาซึมะหรือไม่นะครับก็ไปติดตามกันได้ในขอให้ระเบิดตุ้มตามในโลกแฟนตาซี อันดับที่ 8 ได้แก่ Run for Money The Great Mission วิ่งเพื่อเงิน มากับอนิเมะแนวเกมโชว์วาไรตี้ครับที่เดิมทีเป็นรายการวาไรตี้ของช่องฟูจิทีวีครับที่ออกอากาศมาแล้วตั้งแต่ปี 2004 โดยจะเป็นเกมโชว์ประเภทเอาตัวรอดครับของผู้เข้าแข่งขันที่วิ่งหนีเหล่าฮันเตอร์ ภายในพื้นที่เฉพาะเช่น theme park ห้างหรือว่าเมือง นอกจากนี้ครับยังมีการประกาศทำละครเวทีนิยายแล้วก็ซีรีส์ทาง Netflix และสื่อรูปแบบอื่นๆอีกมากมายนะครับ โดยตัวอนิเมะ Run for Money Great Mission ครับจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตอันใกล้นี้ครับที่มนุษย์เนี่ยจะต้องอพยพไปอยู่บนดวงจันทร์ เนื่องจากสภาพแวดล้อมของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วนั่นเอง ซึ่งในเกมโชว์เนี่ยก็จะมีพื้นที่แต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับที่อ้างอิงจากฉากบนโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นชิบูย่ายุคเอโดะหรือแม้กระทั่งลอนดอน และสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ Run for Money นะครับแล้วอยากจะดูเป็นเวอร์ชันวาไรตี้แบบอนิเมะนะครับก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง เวทมนต์มันคือพลังศักดิ์สิทธิ์ เวทมนต์นำพาไปสู่การผจญภัยที่สุดหยั่งรู้ และเวทมนต์ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญกระบวนการจอมเวท Muscle Ranger ทุยไม่ใช่ละ อันดับที่ 7 ได้แก่ Muscle ศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามนั่นเองนะครับ ผลิตโดยสตูดิโอ A1 Picture ครับ มากับอนิเมะแนวโลกเวทมนต์นะครับ ที่ดูเหมือนจะเป็นงาน parody จากแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ กับเรื่องราวของโลกที่ทุกคนเนี่ยคือพ่อมดและแม่มด แต่ตัวเอกของเราครับกลับไม่มีพลังเวทซะอย่างนั้น โดยมัสตัวเอกของเรื่องเนี่ยต้องฝึกร่างกายอย่างบ้าคลั่งอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันในป่าอันห่างไกลผู้คน เพื่อที่จะปิดบังความลับนี้เอาไว้ครับ แต่ก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับที่ความลับนั้นเนี่ยมันถูกล่วงรู้เข้า ชีวิตของเขาครับจึงพลิกผันไปโดยสิ้นเชิง และก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกลใดครับเขาเนี่ยจึงถูกจับส่งเข้ายังโรงเรียนเวทมนต์ซะอย่างนั้น แถมยังต้องมุ่งคว้าอันดับท็อปมาให้ได้อีกนะครับ เรื่องราวแฟนตาซีโลกเวทมนต์สุดพิลึกพิลั่นของเด็กหนุ่มผู้ที่ใช้พลังกล้ามเนื้อแทนเวทมนต์จะเป็นเช่นไรต่อไปนะครับ ก็ไปติดตามกันได้ในมัชเชิลศึกเวทมนต์คนพลังกล้ามนั่นเอง อันดับที่ 6 เทนโกคุไดมาเคียว ผลิตโดยสตูดิโอโปรดักชั่น IG มากับผลงานน้ำดีครับ ที่เรียกได้ว่านี่แหละคือม้ามืดแห่งซีซั่นที่แท้ทรู กับเรื่องราวของโทคิโอครับ ที่เล่าผ่านโลก 2 มุมมอง มุมมองแรกครับโทคิโอเนี่ยจะอาศัยอยู่กับเด็กคนอื่นๆ ในสถานที่ที่สวยงามที่ถูกเรียกว่าสวงสวรรค์ และมุมมองที่2ครับจะเป็นโทคิโอที่ออกเดินทางเอาตัวรอดในโลกที่ล่มสลาย และเต็มไปด้วยเหล่าปีศาจพร้อมกับมารุนะครับที่เดินทางไปด้วยกันสำหรับใครที่เป็นแฟนๆอนิเมะแนวซับซ้อนซ่อนเงื่อนขุดคุยหาปมนำปมมาปะติดปะต่อกันนะครับเทนโกคุไดมาเคียวถ้ำปีศาจแดนสวรรค์ครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแหละครับที่คุณนั้นไม่ควรพลาด อันดับที่ 5 ได้แก่ Mahou Shoujo Magical Destroyer ผลิตโดย Bibury Animation Studio มากับเรื่องราวในอนาคตของประเทศญี่ปุ่นครับ ที่ซึ่งวัฒนธรรมโอตาคุนั้นกลายเป็นสิ่งต้องห้าม ไม่ว่าจะเป็นเกมอนิเมะมังงะฟิกเกอร์ดนตรี หรือแม้กระทั่งคอสเพลย์ต่างๆเนี่ยก็ถูกแบนและถูกกำจัดออกไปจากสังคมอย่างหมดสิ้นครับ ภายใต้การนำขององค์กรพัฒนาชาติอย่าง SSC ผู้อยู่เบื้องหลังการออกกฎหมายและปราบปรามเหล่าโอตาคุทั่วประเทศญี่ปุ่น จนวันเวลามันผ่านไปครับเหล่าโอตาคุน้อยใหญ่เนี่ยก็ต่างต้องปิดบังซ่อนตัวหรือไม่ก็พยายามกลบเกลื่อนว่าตนนั้นไม่ใช่โอตาคุ จนทำให้ประเทศที่แสนสดใสครับพลันเปลี่ยนไปเป็นประเทศที่แสนมืดมนในทันที จนกระทั่งวันหนึ่งครับก็มีการปรากฏตัวของกลุ่มคนที่ลึกลับครับนำโดยชายหนุ่มนิรนามครับหรือที่ผู้คนเรียกเขาว่าฮีโร่โอตาคุผู้ที่ซึ่งชื่นชอบและหลงไหลในวัฒนธรรมของโอตาคุพร้อมกับสาวน้อยแสนน่ารักทั้ง 3 ครับที่มาพร้อมกับพลังเวท พวกเขาเหล่านี้ครับคือกลุ่มคนที่กล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับองค์กร SSC อย่างไม่เกรงใจใคร บนเส้นทางการต่อสู้ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย และการทวงคืนโลกโอตาคุของพวกเขาจะเป็นเช่นไรต่อไป จะสามารถทวงคืนวัฒนธรรมนี้กลับมาได้หรือไม่นะครับก็ต้องไปติดตามกันเอาเองในเรื่องละนะ อันดับที่ 4 ได้แก่ Dead Mouse Dead Play ผลิตโดยสตูดิโอ Geek Toy Dead Mouse Dead Play ครับ เป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซีครับ ที่เกิดการต่อสู้ระหว่าง Necromancer ผู้ที่มีพลังในการใช้วิญญาณ กับนักรบผู้กล้าหาญจากโบสถ์ครับ เพื่อชี้วัดโชคชะตาของโลกใบนี้ว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป แล้วในช่วงสุดท้ายของการต่อสู้ครับก็เกิดแสงสว่างวาบขึ้นมา จากนั้นก็พบว่าพลังวิญญาณของ Necromancer เนี่ยได้หายไปแล้ว แต่ทว่าในเวลาเดียวกันครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับที่ควรจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ก็ได้ลืมตาฟื้นขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่ตัวตนของเขาเอง จากนั้นเขาเนี่ยก็ถูกไล่ล่าจากเด็กสาวคนหนึ่งอย่างไม่ทราบสาเหตุนะครับจนนำไปสู่การต่อสู้ครั้งใหม่ของเขา และการต่อสู้ของเขาจะเป็นเช่นไรต่อไปนะครับเขาจะสามารถหนีรอดจากแม่สาวคนนี้ได้หรือไม่ครับก็ไปติดตามกันเอาเองในเรื่องลันนะ อันดับที่ 3 ได้แก่โอชิโนโกะผลิตโดยสตูดิโอโดกะโคโบะคุณเคยใฝ่ฝันสักครั้งไหมครับว่าถ้าได้ตายไปแล้วเนี่ยอยากจะไปเกิดใหม่เป็นอะไร อยากจะเป็นชาวบ้านเอปลูกผักไปวันๆอย่างนั้นเหรอ หรือเป็นพระเอกสุดเทพที่มีสาวๆรายล้อมอยู่รอบตัว ผมบอกเลยครับว่าไอ้ความคิดแบบนี้เนี่ยมันเชยไปแล้วครับสำหรับอนิเมะสมัยนี้ อนิเมะที่ผมจะนำมาแนะนำในวันนี้ครับพล็อตมันล้ำกว่านั้นไปเยอะครับ เพราะเรื่องนี้ครับจะพาคุณไปสัมผัสกับการเกิดใหม่เป็นลูกของคนที่คุณชอบ ช็อกเลยสิครับแบบนี้กับเรื่องราวของหมอหนุ่มสุดโอตาคุคนหนึ่งครับผู้ที่ทำงานเป็นสูตินารีแพทย์ในเมืองชนบท เขาเนี่ยได้คลั่งไคล้ไอดอลสาวอย่างโฮชิโนะไอมากนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยเขาได้รับการฝากครรภ์จากเด็กสาวคนหนึ่งครับซึ่งเด็กสาวคนนั้นก็คือโฮชิโนะไอนั่นเองเขาเนี่ยได้พบว่าเธอนั้นกำลังตั้งท้องลูกแฝดอยู่นะครับ โดยเขานี่ก็รับหน้าที่ดูแลครรภ์ของเธอนะครับไปจนกว่าเธอจะคลอดนะ แต่ทว่าในวันกำหนดคลอดครับเขากลับถูกบุคคลปริศนาครับทำร้ายจนเสียชีวิต นั่นเองแหละครับทำให้เมื่อเขาเนี่ยได้รู้สึกตัวขึ้นมาอีกที ก็ได้มาเกิดใหม่เป็นลูกของโฮชิโนะไอไปแล้วซะอย่างนั้น และเรื่องราวมันจะเป็นเช่นไรต่อไปนะครับ บุคคลที่ทำร้ายเขาคือใคร และพ่อของเขาจะเป็นใครนะครับก็ต้องไปติดตามชมกันให้ได้ในโอชิโนโกะเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ อันดับที่ 2 ได้แก่ Dr. Stone New World หรือว่า Dr. Stone ซีซั่นที่ 3 นั่นเองนะครับ ผลิตโดย Studio TMS Entertainment สานต่อเรื่องราวจากภาคริวซุยครับ กับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยสร้างบอลลูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาครับต่างก็มุ่งหน้าออกหาแหล่งน้ำมันดิบ เพื่อที่จะนำมาทำเชื้อเพลิงให้แก่เรือ และสำหรับใครครับที่จะดูภาค 3 เนี่ย ผมแนะนำว่าให้ไปดูตอนพิเศษของริวซุยมาก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนสานต่อมายังภาค 3 นี้นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเก็บไม่ครบครับมีงงกันอย่างแน่นอนครับว่าบักริวซุยเนี่ยมันเป็นไผมันมาได้ยังไง และสำหรับใครที่ไม่เคยดู Dr. Stone นะครับก็ดูเรียงกันมาเลยครับตั้งแต่ซีซั่นที่ 1 ซีซั่นที่ 2 ภาคริวซุย 2 ตอนครับ แล้วก็มาจบที่ซีซั่นที่ 3 ครับ เพื่อที่จะได้ไม่งงกันละนะ และซีซั่น 3 นี้ครับมีทั้งหมด 2 part นะครับ มันจะเป็น part ที่ออกสู่เกาะใหม่นะครับ แล้วเป็นการต่อสู้ในเกาะใหม่นะครับ บอกเลยว่าเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นมากๆ เตรียมปูบทสู่จุดไคลแม็กซ์กันแล้วเรียบร้อย และอันดับที่ 1 ของเราในวันนี้ครับ กับยามาดะคุงโตะเลเวล 9999 โนะโคยโวโซรุครับ ผลิตโดยสตูดิโอ Madhouse มากับอันดับที่ 1 ของเราในวันนี้ครับ กับผลงานอนิเมะรักใสๆวัยรุ่นชอบครับ กับค่ายแอคชั่นระดับตำนานอย่าง Madhouse ครับ ผู้ที่เคยสร้างผลงานเอาไว้มากมายนะครับ ยกตัวอย่างผลงานเด่นๆของเขาก็คือ One Punch Man นะครับในภาคที่ 1 นะ ที่ต่อสู้กันเนี่ยมันหยดซะเหลือเกิน แล้วไม่รู้อะไรไปดลใจพี่แกนะครับให้หันมาทำแนวรักใสๆกันละนี่ กับเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งครับผู้ที่ถูกเลือกให้ผิดหวังนะ เธอเนี่ยเป็นคนที่โดนแฟนหนุ่มหักอกนะครับจากการที่แฟนหนุ่มของเธอนั้นแอบไปคบกับสาวในเกมที่เล่นด้วยกันซะอย่างนั้นทำให้เธอเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมากนะครับ ชีวิตของเธอเนี่ยจึงมุ่งเข้าสู่ความเดียวดายและอ้างว้างมีเพียงแค่เกมเท่านั้นแหละครับที่เป็นพื้นที่ปลดปล่อยให้เธอ ซึ่งเธอเองครับก็บ่นไปเรื่อยแหละครับแล้วก็ไม่รู้ว่าไอคนที่เธอกำลังบ่นอยู่เนี่ยคือพ่อหนุ่มเกมเมอร์สุดเท่ครับที่เป็นขวัญใจแฟนๆเกมนี้ และก็เป็นคนดังระดับพี่เอก hard rocker ในเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับใครครับต่างก็ชื่นชมฝีมือในการเล่นเกมของเขานะครับและด้วยความบังเอิญนี่เองนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยมาเจอกันในชีวิตจริงของงานอีเวนต์เกมซะอย่างนั้น และความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นเช่นไรต่อไปพ่อหนุ่มเกมเมอร์สุดดังคนนี้จะเป็นคนที่มาดามใจให้กับแม่นางคนนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องไปติดตามกันเอาเองในเรื่องลันนะ และอันดับสุดท้ายอันดับพิเศษในวันนี้ครับถ้าเกิดว่าไม่แถมเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ช่อง Anime Zone ใช่ไหมล่ะฮะกับอนิเมะเรื่องคิเมสึโนะเยบะศึกหมู่บ้านช่างตีดาบนั่นเองนะครับโดยภาคนี้ครับก็ผลิตโดยสตูดิโอ Ufotable เช่นเคยครับอันดับพิเศษของเราในวันนี้เนี่ยก็คงไม่ต้องสาธยายอะไรให้มันมากความนะครับกับอนิเมะที่ยิ่งทำยิ่งดียิ่งทำเนี่ยงาน production ของเขายิ่งอลังการทั้งงานภาพและเสียงครับฉากต่อสู้ต่างๆนานาเนี่ยก็เรียกได้ว่าอัปเกรดขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับทำเอาผมเนี่ยอดสงสัยไม่ได้จริงๆเลยนะครับว่าไอทีมงานของเรื่องนี้เนี่ยเขาขายวิญญาณให้กับซาตานไปแล้วหรือยังไงกันนะและสำหรับเนื้อเรื่องในภาคนี้ครับก็จะเป็นการต่อสู้ครั้งใหม่ของทันจิโร่นะครับร่วมด้วยเสาหลักหมอกนะครับและก็เสาหลักแห่งความรักนั่นเองโดยพวกเขาครับจะต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะเพื่อปกป้องสถานที่สำคัญอย่างหมู่บ้านช่างตีดาบครับซึ่งเป็นเหมือนหัวใจหลักของเหล่านักล่าอสูรนะครับซึ่งภาคนี้ครับอสูรข้างขึ้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม แล้วผลการต่อสู้จะเป็นยังไง พวกเขาจะสามารถขับไล่หรือว่ากำจัดอสูรออกจากหมู่บ้านนี้ไปได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องไปติดตามกันเอาเองในเรื่องล่ะนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 10 อันดับอนิเมะมาใหม่ประจำซีซั่นสปริงปี 2023 หากเพื่อนๆนะครับดูมาแล้วหรือว่ายังไม่ได้ดูอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่าความรู้สึกของท่านไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็รักน้ำรักปลา รักซากุระ บายล็อกเอาท์
崩れた感情の果てに何を見る何がある広がり続けた。